สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya ค่ะ ก็ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านทุกทุกท่านด้วยนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขอเปิดจิตเปิดใจให้คำทำนายนี้ อ่า แม่นยำถูกต้องตามความเป็นจริง ช่วยเหลือเพื่อนๆในการปัจจุบันและเบื้องหน้าโน้นเทินไพ่ทาโร่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องใดท่านใดนะ ก็จะเป็นพลังงานที่เป็น random ค่ะ แล้วก็จะเป็น timeless นะคะ ก็เหมือนที่คารุครูบาอาจารย์หลาย ๆ ท่านบอกเนาะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือตรงทั้งหมดนะคะ หรืออาจจะเราว่าทุกๆคลิปอะค่ะ มีประโยชน์หมดทุกๆครูบาอาจารย์ทุกๆท่านด้วยทุกทุกครั้งที่เด้งมาแล้วเราเปิดไปฟัง แน่นอนว่ามันจะไม่ทั้งหมด แต่แต่ทุกๆครั้งก็จะมีประโยชน์ที่ที่เราสามารถเก็บไปใช้ได้นะคะ เราก็ฟังฟังทาโร่ครูบาอาจารย์ท่านอื่นมานะ ก็เป็นแรงบันดาลใจที่ที่ทำให้เราก็เป็นหนึ่งคนค่ะที่มาอยู่ตรงนี้เนาะมาช่วยกันนะคะครูบาอาจารย์ก็จะบอกว่าอ่าเมื่อไหร่จะลงมือมามาทำสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะร่ำเรียนมาก็ได้เวลาแหละก็ได้เวลาก็เปิดช่องแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคล้ายๆธรรมะเลยค่ะ <laughs> ทำเหตุให้มากปล่อยวางในผล ก็ขออนุญาตเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้ามันยาวอาจจะขออนุญาตตัดเป็น short แล้วก็อ่าถ้าก็จะลิงก์วิดีโอไว้ให้เพื่อเพื่อนๆมีโอกาสก็จะได้เข้ามาดูค่ะ ถ้าสนใจก็จะได้เข้ามาดู จบสิ้นไปจริงๆเลยเนาะ Ten of Wands เนี่ย ล้อกันกับไพ่ขลังเลยบอกแล้วเวลาเขามาเขามาเป็นซีรีส์จริงๆเนาะคือเรื่องราวใดๆที่ผ่านๆมามันไม่น้อยเลยนะที่เพื่อนเจอพลังงานของของ Ten of Wands เนี่ยเป็นพลังงานที่ภาระหน้าที่ต่างๆเพื่อนๆแบบผ่านมาเยอะแยะมากมายเลย งานที่ต้องใช้ความอดทน ภาระหน้าที่ที่รับผิดชอบสูง พยายามมากไหมมากๆเลยนะ มีความพยายามมากๆธาตุไฟเนี่ยเจาะเฉพาะเจาะจงจริงๆเลย จริงๆก็เป็น random แต่ว่าถ้าถ้าเจอธาตุไฟเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนๆที่อยู่ราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ เรียกว่า นั่นก็คือเป็นเป็นพลังงานรองนะ เป็น minor arcana แต่แต่ใน major arcana เนี่ยค่ะเพื่อน The Hangman เนี่ย เรียกว่าเป็นพลังงานแห่งอิสระจริงๆนะ เป็น เรียกว่าเขาเขาเป็นพลังงานของคนห้อยห้อยห้อยศีรษะไพ่ไพ่คนห้อยกับหัว The Hangman เนี่ย เรียกว่า